สวัสดีครับ กองทัพบกเตรียมเปิดสอบบรรจุเข้ารับราชการเป็นนักเรียนนายสิบทหารบกจำนวน สองพันห้าร้อย นาย ชายไทยที่มีความใฝ่ฝันอยากเป็นนายสิบทหารบกให้เตรียมตัว กองทัพบกจะเปิดรับสมัครในห้วงเดือนพฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมหลักสูตรนักเรียนนายสิบเหล่าราบกับนักเรียนนายสิบทหารบกระยะการศึกษา หนึ่ง ปี หก เดือน กลุ่มที่ หนึ่ง บุคคลพลเรือนจะเปิดรับสมัครจำนวน ห้าร้อย นาย กลุ่มที่ สอง ทหารกองประจำการจะเปิดรับสมัครจำนวน สองพัน นาย ผู้ที่จะสมัคร หนึ่ง บุคคลพลเรือน สอง ทหารกองประจำการทุกเหล่าทัพ สาม พลอาสาสมัครประจำการกองทัพบก สี่ อาสาสมัครทหารพรานกองทัพบก ห้า ทหารกองหนุนประเภทที่ หนึ่ง เฉพาะผู้ที่ปลดออกจากทหารกองประจำการทุกเหล่าทัพ สำหรับคุณสมบัติของผู้สมัครรับชมได้ที่ช่องทาง YouTube และเพจ อยู่ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ผมนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารต่อไป อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามนะครับ ที่มาของข่าวกรมยุทธศึกษาทหารบก สวัสดีครับ